หลังจากที่โทมัส อัลวา เอดิสัน ได้คิดค้นหลอดไฟเพื่อให้แสงสว่างเป็นคนแรก และต่อมาได้วิวัฒนาการหลอดไฟในแบบต่างๆ บ่ว่าจะเป็นหลอดสั้นหรือว่าหลอดยาวให้กับชาวโลกได้ใช้ ปัจจุบันนี้หลอดไฟที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายก็หลีกหนีบ่พ้นหลอด LED บ่ว่าจะเป็นหลอดในรูปแบบต่างๆ หลอดสั้นหรือว่าหลอดยาว หลอดพลาสติก หลอดแก้ว ก็หนีบ่พ้นหลอด LED ทั้งสิ้นทั้งนั้นนะครับ รวมถึงสปอตไลท์ก็ยังเป็นหลอด LED โดยโฆษณาว่าเป็นหลอดที่มีความทนทาน และประหยัดพลังงานเป็นอันดับหนึ่ง และให้แสงสว่างมากกว่าหลอดไฟชนิดอื่นๆ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นเป็นหยังเฮาใช้ไปแล้วคือบ่ทน ใช้ไปแป๊บเดียวขาด เป็นหยังคือเป็นแบบนั้น ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้นะครับชอบชวนหานะครับ พามาเบิ่งนี่ครับ หลอดไฟนะครับ หลอดไฟรุ่นใหม่นี่ครับ หลอดไฟพลาสติกนะครับ นี่ครับ แบบต่างๆนะครับ มีแบบสั้นและแบบยาวนะครับ แบบยาวก็มีนะครับ มาเบิ่งนะครับ ข้างในมันเป็นแบบใดนะครับ ความทนทานมันสิดีหรือบ่ดีนะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งนะครับ และก็การเสียนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางในมันนะครับ เป็นแบบใดนะครับ หลอดนี้นะครับ นี่ครับ ผมแกะมาให้เบิ่งเลยนะครับ มันจะมีหลอดนะครับ นะครับ คล้ายๆกับหลอดในทีวีนั่นแหละครับ นี่ครับ หลอดน้อยหลอดใหญ่กับจำนวนมันก็สิบ่ซ้ำกันนะครับ เวลามันเสียนะครับ จุดนี้นะครับสิช็อตหรือสิขาดนะครับ ในคลิป YouTube เพิ่นก็สอนหาหยังมาติดใส่นะครับ ที่เป็นตัวนำนะครับ มาต่อใส่แล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่มันก็สิใช้ได้ประมาณบ่โดนนะครับ ใช้แป๊บเดียวก็เสียคือเก่านะครับ แบบนั้นนะครับ เพิ่นก็แก้ปัญหาให้เบิ่งนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ซื้อมาแต่ละรุ่นก็บ่คือกันนะครับ รุ่นน้อยจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้มาเบิ่งแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ทางในมาให้เบิ่งทางในเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมแกะนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาบ่นานนะครับ เสียนะครับ รู้สึกแกะยากครับตัวนี้ ต้องหาตัวช่วยนะครับ ซื้อมาใช้ประมาณเดือนเดียวนะครับ ขาดนะครับ นี่ครับ จุดดำๆ นะครับ สองจุดนี้นะครับ ขาด ช็อตนะครับ แต่เพื่อนๆ เห็นที่เขาทำอยู่ในคลิป YouTube นะครับ เพิ่นสิเอาฟอยล์หรือเอาหยังมาติดใส่นะครับ แล้วมันก็สิใช้ได้นะครับ แต่ก็ผมก็บ่เถียงนะครับ คือใช้ได้จริงครับ เอามาติดใส่นะครับ ใช้ได้จริง แต่ว่าไม่นานนะครับ เสียคือเก่านะครับ เพราะว่าเพิ่นต่ออนุกรมไว้นะครับ เพิ่นมาต่อใส่เลย มันก็เลยครบวงจรนะครับ ไฟเลยออกนะครับ แต่ใช้ได้บ่เกิน 3-4 ชั่วโมงครับ ขาดอีกครับ นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ หลอดไฟรุ่นใหม่นะครับ บ่ต้องดราม่านะครับ ผมหาให้เบิ่งนะครับ ส่วนหลอดยาวนะครับ หลอดยาวพวกนี้นะครับ เบิ่งด้านในนะครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ผมแกะมานะครับ ด้านในมันสิเป็นหลอดคือกันเลยนะครับ นี่ครับ หลอดนี่ก็ช็อตตรงนี้นะครับ เพิ่นก็เอามาแปะนะครับ มันก็ออกคือเก่านะครับ แต่ว่ามันก็บ่ทนนะครับ หลอดยาวนะครับ จำนวนหลอดมันก็สิตามรูปร่างของหลอดนะครับ เพิ่นก็สิมีวงจรข้างในนะครับ ไดเวอร์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือตัวแปลงไฟให้เป็นขั้วนะครับ แปลงไฟเสียบปลั๊กให้เป็นขั้วมา มีบวกลบนะครับ จ่ายให้เจ้าหลอดน้อยๆ เนี่ยครับ ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าหลอดหนึ่งมันกินไฟแค่ 3 โวลต์นะครับ เพิ่นก็เลยต่อ ต่อ ต่อมาให้มันหลายนะครับ ให้มันครบจำนวนไฟนะครับ เกิดหลอดใดหลอดหนึ่งมันขาดแบบนี้นะครับ มันก็สิบ่ออกทั้งหมดเลยนะครับ ช็อตมันขาดหลอดเดียวนะครับ แต่ถ้าเราทำการเปลี่ยนหลอดหนึ่งก็ออกคือเก่าครับ แต่อายุมันสิสั้นนะครับ มันก็บ่ทนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่มีรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมใช้นะครับ ทน ใช้มา 15 ปียังบ่ขาดเลยครับ เป็นของฝรั่งนะครับ บ่อยากบอกยี่ห้อนะครับ ซื้อมา 15 ปีนะครับ เป็นหลอด LED แบบนี้แหละครับ แต่ราคามันสิแพงนะครับ แพงกว่าหลายนะครับ ผมเปิดสว่างทุกมื้อเลยครับ เปิดสอดแจ้งนะครับ เปิดสอดแจ้งทุกคืนนะครับ เป็นเวลา 15 ปีแล้วครับ ตอนนี้ยังใช้เท่าคุมื้อนี้นะครับ แล้วก็ยังบ่เสียครับ ยังทนขนาดครับ ยี่ห้อนี้ครับ ของฝรั่งนะครับ น่าจะมาจากอังกฤษนะครับ ก็บ่เน้นครับว่ายี่ห้อหยังครับ บ่บอกนะครับ แต่ว่าสิทนกว่าของพวกนี้นะครับ พวกนี้ใช้ประมาณบางที 2-3 มื้อก็ขาดนะครับ บ่ค่อยทนนะครับ มันน่าจะมาจากแถวเพื่อนบ้านครับ หลอดนี้ครับ แถวเอเชียนี่แหละครับ ไม่ค่อยทนนะครับ เหมือนหลอดแต่ก่อนนะครับ แต่ถ้าของยี่ห้อดีๆ นี่ทนครับ ยอมรับ เดี๋ยวผมลองแล้วครับ 15 ปีบ่ขาดนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็สิลองเบิ่งนะครับ หลอดใดยังใช้ได้นะครับ บ่รู้ว่าสิใช้ได้บ่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แกะฝาไปแล้วนะครับ ไม่ออกนะครับ ตัวนี้เสียแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเสียตรงวงจรนะครับ ตรงหลอดยังบ่เห็นดำนะครับ น่าเสียอยู่วงจรนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมซ่อมแล้วนะครับ ซ่อมตาม YouTube เพิ่นบอกนั่นแหละครับ ต่อเอานะครับ แต่ว่ามันบ่น่านานนะครับ เดี๋ยวก็เสียอีกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งนะครับ ผมซ่อม ตัวนี้รู้สึกว่าสิติดกาวเนาะครับ หน่อยนึงนะครับ นี่ครับ มันขาดนะครับ แล้วก็ต่อใส่แทนเลยนะครับ บัดกรีต่อแทนเลยนะครับ ช็อตเลยนะครับ มันก็ออกคือเก่านะครับ แต่ก็ใช้ได้บ่นานนะครับ น่าจะเสียเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ คือมันขาดหลอดนึงนะครับ ผมต่อเลยนะครับ ก็จริงตามเพิ่นบอกมานะครับ แต่ว่าความทนทานก็คือเว้านะครับ บ่เหิงนะครับ เดี๋ยวก็ขาดคือเก่านะครับ แป๊บเดียวนะครับ 2-3 มื้อ แต่ใช้ชั่วคราวได้นะครับ แบบนี้ต่อเอาเลยนะครับ ถ้ามันขาด คือหลอดนี้บ่ออกนะครับ มันขาดนะครับ เสียบแล้วบ่ออกนะครับ เดี๋ยวสิลองต่อคือเพิ่นเบิ่งนะครับ นี่ครับ มันดำนะครับ เดี๋ยวเสียบบ่ออกนะครับ เสียบปลั๊ก ทีนี้ผมสิลองช็อตตามเพิ่นบอกนะครับ ตามที่เพื่อนๆใน YouTube เพิ่นบอกมานะครับ เดี๋ยวผมลองเบิ่งนะครับ ทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เสียบหัวแรงก่อนนะครับ แล้วก็สิต่อเลยนะครับ จุดนี้นะครับ คือบ่ต้องเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ต่อเลยว่าสิใช้ได้อยู่บ่นะครับ เฮ็ดตามเพิ่นนะครับ ลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ ตัดตัวที่มันช็อตออกนะครับ ตัวที่มันดำออกนะครับ ให้มันเหลือแค่โลหะนี่นะครับ เดี๋ยวสิต่อลองเบิ่งนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวสิบัดกรีเลยนะครับ ช็อตเลยนะครับ ได้บ่ได้แล้วก็ถ้าเบิ่งนะครับ การบัดกรี บางคนเพิ่นใช้ฟอยล์นะครับ ติดเอานะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็เป็นตัวนำไฟฟ้าได้หมดนะครับ นี่ครับ ทำการช็อตแล้วนะครับ ตอนนี้ช็อตหลอดที่มันเสียเลยนะครับ ทีนี้ผมสิเสียบลองเบิ่งนะครับ ว่าสิออกหรือบ่นะครับ หรือสิตุ้มนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ ช็อตคือเก่านะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ช็อตจุดใหม่นะครับ ออกแป๊บเดียวนะครับ มาขาดหลอดใหม่นะครับ เพราะว่าวงจรมันไม่สมบูรณ์นะครับ สรุปแล้วว่าทำตามที่เขาเฮ็ดนะ คือไม่ 100% นะครับ ให้เบิ่งชัดๆ เลยนะครับ ไม่ดราม่านะครับ นี่ครับ ต่อคือเขาแล้วก็ช็อตใหม่ตัวใหม่นะครับ ออกแป๊บเดียวนะครับ ขาดอีกนะครับ คือว่าไม่ผ่านนะครับ ครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นหลอดไฟที่เอามาติดใส่เสานะครับ เพื่อไปต่อตามงานวัดนะครับ หรือตามงานต่างๆ นะครับ ส่วนหลอดนี้ก็เป็นหลอดที่ผมได้กล่าวไปในขั้นแรกนะครับ คือผมซื้อมาใช้มา 15 ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นหลอด LED คือกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นของฝรั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ซื้อมาเสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ ใช้มา 15 ปีนะครับ เปิดสว่างทุกคืนนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบไฟสว่างสอดแจ้งคู่มื้อนะครับ ก็ยังบ่เคยขาดครับ บ่งอแงหยังเลยนะครับ ไฟตกไฟเกินก็ออกนะครับ ท่านผู้ชมที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกแน่นะครับ เป็นหยังนะครับ หลอด LED เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้อยู่ได้ 15 ปีแล้วนะครับ แต่พวกหลอดสมัยใหม่นี่ครับ ทำไมมันเสียเร็วๆ นะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมนำแน่นะครับ ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ